สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ผมนะครับ JSL TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ ก็คือ Minecraft เวอร์ชัน1.16.5 นั่นเองนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เข้าเกม Minecraft มาสักนานเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาในเกม Minecraft นะครับ ก็เพราะน้องคนหนึ่งนะครับถามเข้ามาในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็คือว่าพี่ผมลง Optifine ไปแล้วนะครับ แต่ทำไมผมถึงลง shader เหมือนพี่ไม่ได้นะครับ ก็คือว่ามันจะติดปัญหาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทุกคนนะ กดตรง Option แล้วก็ Video Setting อะเนาะ ก็จะเจอคำว่า Shader ก็กดเข้าไปนะ ถ้าเราลง Optifine แล้วเนาะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มันต้องแก้ตรงไหนครับ น้องเขาก็งงๆอยู่นะครับ มันก็จะบอกว่า please set graphic นะครับ to fast or fancy นะครับ ก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนกราฟิกจากไอ้สวยที่สุดเนี่ยนะครับผมเป็น fast หรือ fancy ก่อนนะครับ ถึงที่จะสามารถที่จะลง shader ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น fast นะกับ fancy นะครับสองอันนี้เท่านั้นที่จะลง shader ได้นะครับ ก็กดเข้าไปเห็นไหมก็ลง shader ได้ปกติทั่วไปแล้วนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังพยายามที่จะลองลง shader อยู่นะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ